ทำบุญเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าได้นะคะเท่าไหร่ก็ช่วยได้เลยค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีครับ
เล็กน้อยหย่อนตามศรัทธาได้เลย
วันนี้จะมาสอนตัดผมทรงนักเรียนนะผ่านนักเรียนช่างโจอี้ลบ ช่างโจอี้กทมนะ ตัดสินใจแล้วนะลุยเลยเหมือนเดิม ส่งนักเรียน เราก็จะหาจุดมากก่อน วิ่งยาวๆเลย ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านซ้ายแล้วก็วิ่งยาวๆไปเลยนั่นแหละ นั่นแหละ ไถเร็วกว่านี้อีกมันช้าไป ก็คือให้มุมด้าน อะไร มุมด้านซ้ายมันลอยอย่างเดียวใช่ไหม ตัวเท่ากันไหมไปชะโงกดูดิ ข้างไหนต่ำข้างไหนสูง พอไม่เท่า มันยังไม่สวยเห็นไหมตัวเนี้ย มันยังกระดังกระด่างอยู่แล้วก็ตวัดนะตวัดขึ้นไปเลย เร็วกว่านี้อีกเร็วกว่านี้ช้าอยู่ นั่นแหละ มันมือมันยังไม่นิ่งใช่ไหมแล้วก็ใช้อาศัย ทีนี้ก็ทำไงทำเลยตัดสินใจเลย ทำนวล จวดขึ้นไปเลยใช่ไหม ขึ้นไปเลยหนึ่งเส้นนั่นแหละ ทำเลยทำนวล นั่นแหละทำไปไวๆไวๆ นั่นแหละทำไปเลย ลุยไปเลยลุยไปเลย
ร่วมทำบุญเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าได้นะคะบริจาคเล็กน้อยช่วยได้หมดเลยค่ะ
ทำไป แล้วก็ถอยมาเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งใช่ไหม นั่นแหละแล้วก็เก็บทุบเส้นออก
ชวนทำบุญเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าได้นะคะบริจาคเล็กน้อยช่วยได้หมดเลยค่ะ
นั่นแหละ
ชวนทำบุญได้นะคะบริจาคเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้า
ก็ค่อยไล่มา หวีในมือใช้พลิกปัดเสร็จผมมาหน่อย ให้มันชิน นั่นแหละ
เดินให้ดีนะระวังล้ม
นั่นแหละดี อ่ะยังไงทำไงต่อ ไปเดินมาใหม่ไปเดินฝั่งนู้นใหม่ถ้าขมับฝั่งนู้นนะ เดินหวีแนวตั้งมา เอาใหม่ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ขมับตรงนี้ดีครับ
เลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าได้นะคะบริจาคเล็กน้อยหย่อนกล่องได้เลยค่ะ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับเดินมาเหมือนเดิม จำแม่นๆ
ร่วมทำบุญได้นะคะ
1 2 3 4พลิกหวีลง
กำพร้า
พลิกหวีกลับ ตักให้ไวถ่ายให้ไวเร็วๆ
ไปไหน ผมไม่ เที่ยงกว่า
นี่
จ้างไม่ได้
เดี๋ยวหัวที่3จะให้ใช้รองฟันแล้ว เราต้องเรียน basic ก็เรียน advance ไปด้วย
ตาย
เร็วๆ
เออหยอดยาไป
ทีนี้ ครั้งต่อไปแล้วก็เลือกเอาเลยว่าเราจะตัดแบบไหนจะตัดแบบรองฟันหรือจะตัดแบบหวี หรือจะใช้หวีเดินเอาเลือกเอาเลย ตักให้ผมมันเข้าไปอยู่ในหวีให้ได้ ถ้าผมมันไม่อยู่ในหวีก็อย่าเพิ่งไถก็ตักใหม่จนกว่ามันจะเข้า ใช่ไหม นั่นแหละ ถ้าไม่ได้จังหวะมันก็ไม่เข้านะ ผมไม่อยู่ในหวี นั่นแหละ ตักแล้วอย่าลืมอะไรง้างหวีกลับง้างปลายหวีกลับเล็กน้อย มันจะได้ไม่สั้นเกินไปมันจะได้ไม่ขมำไง เนี่ย ตักให้คล่องสไลด์ให้คล่อง เนี่ย ตรงไหนมันยัง ยาวอยู่ก็ใช้หวีสไลด์เก็บไปไว จะนอนหวีหรือว่าตั้งหวีก็สุดแล้วแต่เรา หวี4 step 5 step ให้นึกถึงตรงนั้นนะแล้วก็ใช้ ไถจวดจวดจวดใช่ไหม ถ้ามันตั้งหวีตัดไม่เข้าก็ต้องนอนหวีต้องเอียงหวีต้องคว่ำหวี หาวิธีตัดให้มันเข้าจนได้อะ นั่นแหละ ทำให้ได้กำลังใจเธอเยอะมากเลย นั่นแหละลองสู้ๆ เพื่ออนาคต ว่าไงตัวเล็ก เดี๋ยวไปลงชื่อนะไปลงชื่อตรงนู้นนะนู่นกระดาษอยู่นู่นนะ ไปลงชื่อตัวเองมาอีกแล้วทรงนักเรียน หรือไม่ก็ลองทรงสูงอ่ะเดาได้ตัวนี้อยู่นี่อยู่นี่ ใกล้ๆนั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ไหมตรงเนี้ยจุดขมับที่มันยากที่สุดใช่ไหมเราก็รีบจัดการก่อน โรงเรียนอื่นมันสอน3 เดือนกว่าจะตัดได้ผมก็ยังงงอยู่มันเรียนกันยังไง3 เดือนยังตัดไม่ได้เลยส่วนนักเรียน มาดูลูกศิษย์ช่างใหญ่อะ อาทิตย์เดียวก็ตัดได้แล้ว ดูช่างโจอี้ ช่างโจอี้นี่ก็ตัดไปน่าจะ10 กว่าหัวแล้วนะส่วนนักเรียนนะ บางออนนี่ก็น่าจะ30 กว่าหัวแล้วเนี่ยบางออนลพบุรี นั่นแหละดีตัดไปเลยเอาสวยๆเอาแม่นๆ นั่นแหละ เนี่ย ดี เนี่ย มันสวยแล้วก็ลุยเลยข้างบนอ่ะ ลุยเลย นั่นแหละ ถอยไว้ ถอยจวดจวดจวดมาเลยแม่นๆคือ อย่าให้อะไรมุมปัตเตอร์เลียนด้านขวาออกนอกหวี อย่าให้อะไรอย่าให้ปัตเตอร์เลียนหล่นหวีหรือว่าออกนอกหวีแค่นั้นเองควบคุมให้ได้ ไม่ได้ยากง่ายๆ ดี นั่นแหละ นั่นแหละ ดี ตัวนี้ก็ตัดได้แล้วสบายสบาย ชิวๆ นั่นแหละ ดีแล้ว ดีเดี๋ยว นั่นแหละ นั่นแหละ ดี ดีไปไป ก็น่าออกนิดนึง น้อยน้อยไป นั่นแหละ ต้องกล้าที่จะตัดกล้าที่จะแต่ง กล้าได้กล้าเสียไปเลยอันนี้ดีเดี๋ยวตัดสินใจไปเลย ก็จิกต่อไปดิเมื่อกี้เนี่ยจิกต่อไปดิ โอ้ย ก็จิกอย่างนี้ไหม center 1 2 3เดินเข้ามาจิกฝั่งซ้าย1 2 3เหมือนกัน มันจะได้จบไปทีเดียว จะได้ไม่ต้องวนกลับมาไม่งั้นลืมไงมันไม่สวย ดี ไล่ใหม่ตัวนี้มันยังเข้มอยู่นิดนึงออกไป2 มิล
ตรงข้างหน้า
ไล่ใหม่ไล่ใหม่
ก็จะไล่ก่อน
หรือไล่ไปไล่ไปก่อน ยกหวีขึ้นเดี๋ยวก็ไปหวีขึ้นนิดเดียวออกไป2 มิล นั่นแหละ ดีมือนิ่งๆมือนิ่งๆ เธอเอานิ้วอะไรนิ้วนางกับนิ้ว ก้อยมาค้ำหัวไปนั่นแหละ มันจะทำให้อะไร หวีเรามันแน่นขึ้นใช่ไหมมันมั่นคงมากขึ้น มันไม่สั่นไง ถ้าเราอะไรถ้าเราไปลอยหวีอ่ะ มือไม่นิ่งอ่ะสั่น ตัดผมออกมาก็แหว่งอีกนั่นแหละดี อาจจะทำอะไรก็ทำเลยตัดสินใจเลย เห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมแถวที่1ใช่ไหม ที่เราไม่ตัดแล้วก็กลับมาตัดให้มันหมดแค่นี้เอง นั่นแหละอย่าลืม นั่นแหละ เอาไปเลย ทำไป ดีทำไป ดี ดีดีทำไป ตัดสินใจด้วยตัวเองเลย คิดซะว่านายแบบคนนี้เป็นลูกค้าเราที่นั่งอยู่ในร้าน ของเราเอง เราตัดแบบสบายๆไม่ต้องกดดันไม่ต้องเครียด นั่นแหละ เดี๋ยว จะไม่เชื่อมเลย ตรงเนี้ย ตัวอี้เอาเรามองเห็นไหม มันยังเข้มเลย เราเอาหวีเล็กมา เอาหวีเล็กไปเดินใหม่ ใช้บริการหวีเล็กหน่อย ใช้บริเวณส่วนที่อะไร ส่วนที่2ใช่ไหมนั่นแหละเลยหวีเล็กก็ถอยออกเลยนั่นแหละ ไล่ค่อยๆทำไป1 2 3 4 5แล้วพลิกหวีกลับนั่นแหละทำไปเลย นั่นแหละ ถ้าเราจิตเรานิ่งพอนะเราใช้เลยปลายหวีส่วนที่1เรายังได้เลยเนี่ย ถ้าเรานิ่งพอ เอา
เด็กกำพร้าได้นะคะบริจาคเล็กน้อยหย่อนตามศรัทธาได้เลยค่ะ
เลือกเอา นั่นแหละ ไปเร็วๆยาวๆกว่านั้นอีกตัวนี้
เมื่อไหร่จะช่วยได้นะคะ
ไปปลายเข้า
บริจาคเลี้ยงข้าวเด็กกำพร้าที่เชียงรายค่ะ
ใช่ไหม นั่นแหละดีขึ้นไหม นั่นแหละ จะได้ฝึกหวีไปด้วยซ้อมหวีไปด้วยในตัว ใครจะว่ายังไงก็ช่างเราเล่นหวีเยอะๆตัดหวีเยอะๆใจเย็นไว้ก่อน พอถึงเวลาเราทำงานได้แล้วเราก็จะคิดอัตโนมัติเองว่า ตรงไหนควรจะใช้ปลายหวีเล็ก ตรงไหนควรจะใช้อะไรปลายหวีใหญ่ ตรงไหนควรจะใช้อะไรหวีใหญ่ส่วนนั้นหนา ตรงไหนควรจะใช้อะไรหวีแต่ง ตรงไหนควรจะใช้รองฟันเบอร์ 0.5 เบอร์อะไรเบอร์ 1 เบอร์ 1 ครึ่งเบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 มันจะอัตโนมัติออกมาเอง มันจะตรัสรู้อัตโนมัติขึ้นมาทันที แหละเดินมาเลย หาวิธีตัดให้มันกลืนที่สุด เนียนที่สุดสวยที่สุด ทำไปเลยเราไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเอง นั่นแหละดี ใช่ไหมตรงไหนที่มันยังไม่เชื่อมใช่ไหมเราก็เชื่อมซะ นั่นแหละเชื่อมด้วยหวีเล็กนั่นแหละมันสวยๆ นะ เดินหวีเล็กเห็นไหมก็สวยแล้วเนี่ย สวยแล้วเนียนแล้ว
อะไรเอ่ย
อ้าว
อะไรก๋วยเตี๋ยว
ทีนี้เราไปเอารองฟันมา 0.5 มาสิ เบอร์บางที่สุดในโลก เราต้องการจะใช้ทางด่วนแล้วเราจะใช้ 0.5 นะสไลด์ออกให้มันอีกนิดหนึ่งอีกมิลหนึ่งอ่ะ สวมเลยนั่นแหละเอาสไลด์ขึ้นไปเลย สไลด์ลักษณะอะไรสไลด์เชิดไม่ใช่ตวัดนะ ดูเนี่ย ไม่ใช่งัดออกนะ slope ขึ้น เหมือนเราปีนภูเขาอ่ะนั่นแหละมือซ้ายแตะหัวลูกค้านั่นแหละแล้วถ่ายไวๆ slope ขึ้นไวๆใช่ไหมดีขึ้นไหม นั่นแหละ ช่วยหวีเล็กใช่ไหม นั่นแหละตัวไหนไม่สวยตัวนี้มันดำๆ slope ขึ้น ดีแจ๋ว เอาให้แม่นๆนะเวลามีน้อย ตรงนี้มันเข้มๆใช่ไหมเข้มๆขยี้ขยี้ slope ขึ้น slope งัดเหมือนงูฉก เหมือนงูฉก ปีนเขา ถ่ายแบบ slope ขึ้นสไลด์ขึ้น นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้คือทางด่วนนะถ้าขี้เกียจจะใช้หวีเล็กไล่ก็ 0.5 สไลด์เลยแต่ไถให้ถูกวิธี ถ้าไม่ถูกวิธีผมมันเป็นขอบเป็น เหลี่ยมอีกนะ เอา ลุยเลยข้างล่างก็คิดเอาเองเลย ไอ้แค่ถอดรองฟันออกอ่ะเธอไม่ต้องไปปัดปิดเครื่องหรอก ถอดแบบตอนที่มันเครื่องมันเดินอยู่นี่แหละจะได้ไวๆใช้คู่กับอะไรใช้คู่กับอะไรกับหวีใช่ไหมหรือแปรง เนี่ย ถ้าไม่มีก็เอาปากเป่าเอาก็ได้ พูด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  นี่แหละไปไว เร็วๆ นั่นแหละ นะ ดีเดี๋ยว ไถลงมาอีกดึงลงมาอีกดึงลงมาอีกไถตั้งแต่ขนอ่อนขึ้นไป ตั้งแต่นี้ตั้งแต่ท้ายทอยขึ้นไปเนี่ย ทีเดียว
ร่วมทำบุญได้นะคะบริจาคเด็กกำพร้าค่ะ
ดี ดีทำไป มันเดี๋ยวจะได้ปัตเตอร์เลียนตัดผมนะครับ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0625483999 นะครับ วันนี้ช่างโจอี้ก็ใช้เป็น เจ้าปัตเตอร์เลียนวอลนะครับ รีเจนนะ มอเตอร์ 9,000 รอบต่อนาทีนะ มอเตอร์แรงครับคมกริบ ดูประสิทธิภาพของปัตเตอร์เลียนครับ หรือว่า clipper นะ เก็บรายละเอียดตรงไหนมันตัดไม่หมดก็เก็บเลย นั่นแหละดูไปเลย มาดูช่างบางอ่อนเลย บางอ่อนตัดแบบไหนนวลกลืนหรือว่าขาวนวลกลืน
ขาวนวลกลืนค่ะ
อ้าวลุยเลย
ตอนแรกจะธรรมชาตินะเขาบอกเอาขาวหน่อย
เอาดีดีดีตัดสินใจไปเลยตัดตามสั่งลูกค้าเลย ลูกค้าสั่งตัดยังไงก็ตัดไปตามใจเขานั่นแหละเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเขา นะ นี่แหละ อย่าลืมทาแป้งก่อนนะเอาแป้งลงก่อนแล้วค่อยแปรงปัดเสร็จผมแล้วค่อยตามด้วยผ้า ไม่ใช่เธอไปเอาผ้าลุยก่อนนะผ้าก็เต็มเสร็จผมอีก นั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้ตัดสินใจไปเลย เอาไปมีดโกนอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มที่จะชวนลูกค้า ตัดคิ้วซอยคิ้วได้แล้วแล้ว ทำไปเลย นั่นแหละ นี่เลย สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 นะครับ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทมครับรับสอนตัดผมนะครับตัวต่อตัว หลักสูตรเร่งด่วนนะครับ1วัน 7 วันนี่เหมาะสำหรับเจ้าของร้านนะ 15 วันเหมาะสำหรับเพิ่มเติมนะครับ 30 วันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย นะครับก็มาเรียนได้นะครับ 0819856234 และ 0625483999 นะครับเพชรมหาชนก็ พาลูกศิษย์มาตัดผมฟรีให้ชาวบ้านทุกๆวันเสาร์นะ8โมงเช้าถึงเที่ยงนะ โดยประมาณนะครับ อยู่ถนนสุขุมวิท5นะครับซอย 94 นะครับ นี่ก็ที่จอดรถสะดวกสบายนะวัดหนองใหญ่ก็ร่มรื่นนะครับ มีนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะห้องน้ำสะอาดนะ ครับ เอาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีสวัสดีสวัสดี
นุ่ม
นะครับ โอเคขอบคุณครับลุงขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ